ครับเราจะพาทุกท่านไปเข้าพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกนะฮะเหรียญเสาห้าโคตรเศรษฐีณวัดกิตติราชเจริญศรีก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราจะให้ทุกท่านไปดูวัตถุมงคลนะฮะเป็นเหรียญของหลวงปู่เก่งธนวโรนะฮะเป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีครับก็จะมีเหรียญของหลวงปู่คำบุที่อยู่ในเหรียญเดียวนะถือว่าเป็นครั้งแรกของการจัดสร้างที่สองพระเกจิอาจารย์แห่งอำเภอพิบูลมังสาหารนะฮะหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูและก็หลวงปู่เก่งธนวโรวัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะนี่คือเนื้อเงินลงยาราชาวดีทุกเหรียญจะมีหมายเลขทุกเหรียญจะมีโค้ดนะฮะแล้วนี่คือเนื้อทองคำลงยาราชาวดีนะฮะครับก็มีหมายเลขครับมีโค้ดทุกเหรียญนะฮะก็จะมีเนื้อชินครับกระไหลทองนะชินก็คือชนะทุกอย่างครับชนะความยากความจนความทุกข์ความร้อนเสนียดจังไรนะฮะนี่คือเนื้อ สำริดนะฮะเนื้อสำริดกระไหลเงินนะฮะแล้วก็นี่คือรูปเหมือนของหลวงพ่อเก่งที่ถือไม้เท้านะฮะเป็นเนื้อสำริดครับเป็นเนื้อสำริดนะฮะก็จะมีเนื้อ เหล็กน้ำพีครับเราจะให้ไปดูองค์จริงๆเลยนะฮะครับของหลวงพ่อเก่งเป็นรูปเหมือนนะถือว่าครั้งแรกถือว่าสวยงามมากนะฮะครับก็จะมีถือย่ามแล้วก็จะมีใส่หมวกนะฮะย่ามเอาไว้ใส่เงินใส่ทองเขาเรียกว่าย่ามเรียกทรัพย์ท่านได้ไปแล้วท่านก็เอาตะตังเนี่ยใส่ในย่ามจะแบงค์5แบงค์10เหรียญบาทเหรียญเงินเหรียญทองนะฮะแล้วแต่ท่านครับก็จะเรียกเขาเรียกว่าเรียกทรัพย์เอาเงินใส่ก็ได้เงินเอาทองใส่ก็ได้ทองนะฮะนี่คือรูปเหมือนยืนของหลวงพ่อเก่งนะฮะจะมีเนื้อเหล็กน้ำพีแล้วก็เนื้อสำริดนะฮะมีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่นะฮะโทรศัพท์สอบถามได้เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะครับเราจะพาทุกท่าน เข้าไปสู่พิธีสมโภชพุทธาเทวาภิเษกนะฮะเหรียญเสาห้าครับโคตรเศรษฐีวันเสาร์ที่ 19 เดือนเมษายนนะฮะครับก็ถือว่าเป็นวันแรงเป็นวันแข็งเป็นวันที่รวบรวมของมหาฤกษ์มหามงคลต่างๆนะฮะทางวัดกิตติราชเจริญศรีก็ได้จัดพิธีสมโภชพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเสาห้าโคตรเศรษฐีนะฮะณมณฑลพิธีที่วัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะครับก่อนจะถึงพิธีนะฮะครับนี่คือหลวงปู่ขุนนะฮะท่านได้เป็นประธานบวงสรวงอัญเชิญเทวดานะฮะอัญเชิญเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ลงมาให้มาสู่ณมณฑลพิธีนะฮะหลวงปู่ขุนนะวัดใหม่ทองสว่างอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะท่านก็ได้ประกอบพิธีอัญเชิญเทวดา แล้วก็จะมีมวลมหาประชาชนที่มาร่วมกันปักธูปอัญเชิญเทวดานะฮะครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่เริ่มสมบูรณ์แบบนี้ครับพราหมณ์ก็จะอ่านองค์การนะฮะอ่านองค์การนะฮะครับก็ถือว่าเทวดาได้ลงมาเสวยเครื่องสังเวยไม่ว่าจะเป็นหัวผลหมากรากไม้นะฮะครับก็นำโดยประธานในพิธีก็คือท่านพลตรีวิษณุไตรภูมิ
คุณพระธรรมเจ้า 38
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นะ ครับเราจะให้ไปฟังเสียงพราหมณ์อัญเชิญเทวดาสักหน่อยนะครับ
สงฆ์เจ้า 14คุณพระอาจารย์10คุณพระกรรมฐานเจ้า8คุณพระแม่นางคงคา 12คุณพระแม่นางธรณี21คุณไฟ16คุณลม7คุณอากาศ10คุณอัครา33คุณนิสวาสคุณอัศวาส
ครับนี่คืออาจารย์พราหมณ์นะฮะครับก็ได้ไปเอาประกอบพิธีบวงสรวงนะฮะครับก็จะมีมวลมหาประชาชนที่มาร่วมในพิธีเข้าในพิธีบวงสรวงนะฮะก็ถือว่าเป็นพิธีที่ถูกต้องตามขั้นตอนโบราณทุกประการเลยนะฮะครับก็บวงสรวงเสร็จแล้วก็เข้ามาก็จะมีประกอบจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็โดยท่านประธานในพิธีก็คือท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะฮะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ท่านจะมาเป็นประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะฮะนี่คือภายในมณฑลพิธีนะฮะภายในมณฑลพิธีนะฮะครับนี่ท่านประธานครับท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะฮะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ท่านจะเป็นประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะฮะพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์และข้าราชการนะฮะนี่ครับท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะฮะผู้บัญชาการทหารผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานีท่านเป็นประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะฮะครับก็ภายในมณฑลพิธีวัดกิตติราชเจริญศรีนะประกอบพิธีสมโภชพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเสาห้าโคตรเศรษฐีนะฮะในวันเสาร์ที่ 19 นะฮะครับหลวงปู่เก่งนะท่านเป็นประธานจุดเทียนชัยครับก็เปลวไฟก็จะไหม้ความยากความจนความทุกข์ความร้อนสนิทอย่างไรนะฮะท่านเป็นประธานจุดเทียนชัยและเทียนนวหรคุณและเทียนวิปัสสีและก็เทียนน้ำมนต์จากพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะก็โดยมีท่านผู้ว่าการทหารบทมณฑลที่ 22 ท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะฮะครับก็ท่านก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะฮะครับพระเกจิอาจารย์วันนั้นก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีลูกศิษย์ลูกหาที่ให้ความเคารพนับถือเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่อ่องนะทิตะธรรมโมหลวงปู่ขุนนะหลวงปู่ทวีวัดโพตากนะฮะแล้วก็พระครูสังฆราพานิชวัดศรีขุนหารจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ แล้วพระครูโพธิสราภิวัฒน์นะวัดโพไซและหลวงปู่เบญจวัดมงคลสวัสดิ์ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ ครับก็เดี๋ยวเราไปฟังพระเจริญพุทธมนต์นะฮะ
สัมมาสัมพุทธัสสะปะเหสิโตนะโมอุตตมธรรมัสสะสวะคาตาเสวะเต โอมหาสังฆาสาวิเวสุน ตะเทนเทระนวะโอมาตยาราธาสรันตลังตยัง
พิธีนั่งปกและสันตินะฮะหลวงปู่ก็ได้เจิมเทียนชัยนะฮะโดยที่ท่าน
สุขัง
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นะฮะก็ได้ถวายแป้งเจิมนะฮะครับก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะครับนี่คือหลวงปู่ขุนนะฮะครับหลวงปู่ขุนวัดใหม่ทองสว่างอำเภอวารินชำราบนะฮะครับก็จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาที่ให้ความเคารพนับถือนะฮะแล้วก็นี่คือพระเกจิอาจารย์ก็ได้ทำน้ำมนต์หลวงปู่ทวีนะฮะครับหลวงปู่ทวีอยู่วัดโพตากนะฮะ ครับเสร็จแล้วครับก็เกจิอาจารย์ก็ปะพรมน้ำพุทธมนต์นะฮะที่กองวัตถุ มงคลนะฮะครับแล้วก็ มีรูปเหมือนของหลวงปู่เก่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีหรือจะเป็นเนื้อสำริดนะฮะทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่นะฮะครับท่านที่ยังไม่มีบูชานะฮะครับก็โทรศัพท์สอบถามไปเลยเงินรายได้ทั้งหมดก็ร่วมมันสร้างพระอุโบสถวัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะครับนี่คือท่านประธานในพิธีคือท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะฮะครับผู้บัญชาการทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะท่านก็มาเป็นประธานในพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกนะฮะวันเสาร์5วันเสาร์ที่ 19 เมษายนนะณมณฑลพิธีที่วัดกิตติราชเจริญศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะครับนี่คือพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าเป็นเบอร์ของฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดกิตติราชเจริญศรีนะเงินรายได้ทั้งหมดนะฮะ ครับก็ร่วมกันสร้าง พระอุโบสถของวัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 22 นะฮะนี่คือเหรียญเนื้อทองคำลงยาราชาวดีนะฮะครับก็โทรศัพท์สอบถามได้นะฮะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ เรียกว่าข้างหลังหนุมานพญาชิงชัยนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับวัตถุมงคลทั้งหมดจะมีหมายเลขจะมีโค้ดนะฮะแล้วก็สร้างรางจำนวนจำกัดได้ประกอบพิธีมา2วาระพิธีแรกนี่คือหลวงปู่อ่องนะฮะครับหลวงปู่อ่องท่านอยู่ที่วัด ปู่อ่องอยู่ที่วัดสิงหานะอำเภอตะการพืชผลนะฮะครับก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์และก็มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าเป็นเบอร์ของฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะครับก็เงินรายได้ทั้งหมดก็ร่วมมาสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะฮะครับวัตถุมงคลทั้งหมดนะฮะได้เข้าพิธีครับนี่คือหลวงปู่เก่งธนวโรนะฮะครับอมตะเถระพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะวัดกิตติราชเจริญศรีปีนี้ท่านอายุ 93 พรรษานะฮะครับก็เป็นศิษย์พุทธคมของสมเด็จลุนและเป็นศิษย์พุทธคมของหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะฮะก็ถือว่าเป็นอมตะเถระและผู้ที่มากไปด้วยวิชาอาคมต่างๆนะฮะท่านเป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพระที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบและเป็นพระที่เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาธรรมคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับวัตถุมงคลทุกอย่างนะฮะมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเป็นของคงทนสิทธิ์นะฮะมีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีจากอุตรดิตถ์และก็มี ส่วนผสมของเหล็กไหลดำเหล็กไหลขาวอุลกะมณีสะเก็ดดาวหรือว่าแร่ธาตุต่างๆนะฮะครับถือว่าเป็นของคงทนสิทธิ์ไม่มีอำนาจใดๆไปรบร้างได้นอกจากอำนาจกฎแห่งกรรมนะฮะครับนี่คือณมณฑลพิธีนะฮะครับเสร็จแล้วหลวงปู่เก่งท่านก็มาเป็นประธานดับเทียนชัย ครับหลวงปู่ขุนนะฮะครับดับเทียนชัยนะฮะดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับก็บูชาวัตถุมงคลได้เลยนะฮะนี่คือท่านก็ประพรมน้ำพุทธมนต์นะฮะครับแล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ณมณฑลพิธีนะฮะครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะคือท่านประธานในพิธีท่านพลตรีวิษณุไตรภูมินะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นะฮะครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์และก็พิธีที่ถูกต้องตามขั้นตอนโบราณทุกประการเสาร์ 5วันที่ 19 เมษายนนะครับก็ถือว่าเป็นวันแรงวันแข็งวันดีเป็นวันที่รวบรวมของราชาฤกษ์ไม่ว่าจะเทวีฤกษ์มหาธโนฤกษ์หรือฤกษ์ที่เป็นมหามงคลต่างๆนะฮะครับก็นิยมจัดสร้างวัตถุมงคลนิยมปลูกเสกวัตถุมงคลวัตถุมงคลใครปลูกเสกวันนี้แล้วจะทำให้วัตถุมงคลนี่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับที่จะผู้ใดได้นำไปบูชาพกพาราธนาติดตัวและผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นผู้ที่ปราศจากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลแล้วก็จะอุดมพรั่งพร้อมไปด้วยราบผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะฮะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ เรียกว่าครบถ้วนทุกประการเลยนะฮะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาราชาวดีเนื้อทองลงยาราชาวดีเป็นเนื้อสำริดเดชสำริดศักดิ์สำริดผลหรือจะเป็นเนื้อชินกระไหลทองนะฮะและหรือเป็นรูปเหมือนนะฮะรูปเหมือนก็จะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะฮะครับมีองค์เล็กองค์ใหญ่นะฮะครับสวยงามมากนะ ครับก็มีส่วนผสมของแร่ธาตุกายสิทธิ์เป็นของคงทนสิทธิ์ไม่มีอำนาจใดๆที่จะมารบร้างได้นอกจากอำนาจกฎแห่งกรรมนะฮะครับหลังจากเสร็จพิธีนะฮะครับก็จะมีการแจกวัตถุมงคลโดยท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นะฮะครับนี่ครับหลวงปู่เก่งนะฮะครับก็เดี๋ยวก็จะมอบวัตถุมงคลให้กับท่านผู้บัญชาการทหารบกที่ 22 และคณะข้าราชการทหารนะที่มาร่วมพิธีนะฮะครับนี่คือคณะราชการทหารจังหวัด ผู้บัญชาการทหารบกมณฑลที่ 22 แล้วคณะ ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 22 ก็รับว่าวัตถุมงคลจากหลวงปู่เก่งวัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะมีเงินมีทองซื้อไม่ได้ครับต้องมารับแจกอย่างเดียวเลยนะฮะครับนี่คือพิธีที่ยิ่งใหญ่เสาร์ 5วันที่ 19 เมษายนนะฮะถือว่าเป็นวันแรงเป็นวันแข็งนะเป็นวันที่ เหมาะที่จะทางวัตถุมงคลและปลุกเสกวัตถุมงคลนะวัตถุมงคลชุดนี้ดีนอกดีในครับดีในก็จะมีมวลสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุจะเป็นแผ่นยันแผ่นจานหรือจะเป็นโลหะธาตุหรือจะเป็นชนวนนะฮะหรือจะเป็นเรียกว่าเหล็กไหลดำเหล็กไหลขาวหรือจะเป็นเหล็กไหลเพลิงหรือจะเป็นสะเก็ดดาวนะฮะเป็นส่วนผสมที่เป็นโลหะธาตุนะฮะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่าน ครับไปร่วมกันบูชานี่ครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะฮะครับก็ได้หลวงปู่เก่งได้มอบให้กับท่านผู้บัญชาการทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานีนี่คือเนื้อเหล็กน้ำพีนะฮะเป็นเนื้อที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นเนื้อที่เขาเรียกว่าคงทนสิทธิ์ไม่มีอำนาจใดๆมารบร้างได้นอกจากอำนาจกฎแห่งกรรมนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านท่านที่ยังไม่ได้บูชาก็โทรศัพท์สอบถามไปเลยนะฮะพระทุกองค์มีโค้ดมีหมายเลขนะฮะครับนี่คือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับก็นี่คือท่านผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่ 22 ก็ได้แจกวัตถุมงคลนะฮะครับก็จะมีประชาชนนี่เดินทางมาจาก ทั่วทุกสารทิศมารับวัตถุมงคลถือว่าเป็นของมงคลเป็นของดีเป็นของฝันนะฮะเป็นของที่ระลึกที่จะนำเอาไปพกพาราตนาติดตัวนะฮะเพื่อป้องกันเสนียดจังไรป้องกันลมเพลมพัดป้องกันพูดผีปีศาจและก็เพิ่มพูนในเรื่องของราบผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะวัตถุมงคลนะฮะของวัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะท่านบูชาไปแล้วเงินรายได้ตรงนี้ทางวัดก็จะนำเอาไปจัดสร้างพระอุโบสถที่ขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านแล้วก็มีวัตถุมงคลที่ทางวัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะที่ได้ตกค้างอยู่รุ่นต่างๆนะฮะก็เหลือไม่เยอะนะท่านก็ไปที่วัดหรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่ด้านหน้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ของวัดกิตติราชเจริญศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับเราจะให้ไปดูรูปหล่อรูปเหมือนของหลวงปู่เก่งนะฮะ ครับสวยมากเหมือนมากครับแกะแบบได้สวยงามนี่คือเนื้อสำริดองค์เล็กนะฮะครับก็มีส่วนผสมของแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลนะฮะแล้วก็จะมีเหล็กไหลดำเหล็กไหลขาวเหล็กไหลเพลิงนะฮะหรือว่าแร่ธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่มีคุณวิเศษเหมือนเหล็กไหลเป็นของคงทนสิทธิ์ไม่มีอำนาจใดๆไปรบร้างได้นอกจากอำนาจกฎแห่งกรรมนะฮะครับไปดูเหรียญนะฮะเหรียญ หลวงปู่เก่งนะฮะครับจะเป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีหรือจะเป็นเนื้อทองคำลงยาราชาวดีนะฮะหรือจะเป็นเนื้อสำริดนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับเหรียญทุกเหรียญจะมีหมายเลขแล้วก็จะมีโค้ดนะฮะครับก็จะมีทั้งเนื้อเงินและเนื้อทองคำนะฮะลงยาราชาวดีหรือจะเป็นเนื้อ ชินที่ว่ากระไหลทองนะฮะครับหลวงปู่เก่งกับหลวงปู่คำบุนะฮะถือว่าเป็นเหรียญแรกครับที่ได้นำเอารูปหลวงปู่คำบุมาอยู่กับหลวงปู่เก่งนะฮะวัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับเราจะให้ไปดูแบบเหรียญนะฮะ แบบเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามมากครับนี่คือเนื้อเงินลงยาราชาวดีสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินก็เขาเรียกเขียวเกี่ยวทรัพย์น้ำเงินรับทรัพย์นะฮะสีเหลืองก็เป็นสีของพระจันทร์นะฮะผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเวลากลางคืนเรื่องความอยู่เย็นเป็นสุขความสวยความงามครับสีแดงก็เป็นสีของพระอาทิตย์ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเรื่องของยศตำแหน่งหน้าที่การงานนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านโทรศัพท์ไปสอบถามครับได้เลยนะฮะครับก็ทุกเหรียญมีหมายเลขทุกเหรียญมีโค้ดนะฮะครับก็สร้างจำนวนจำกัดนะฮะครับก็แล้วก็รูปเหมือนก็เหมือนกันครับมีเบอร์มีหมายเลขทุกอย่างเลยนะฮะแล้วใต้ฐานก็ยังมีบรรจุมวลสารต่างๆนะฮะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นึงครับ